กระจกวิเศษจงบอกข้ามาควีนเมยกำลังวางแผนชั่วร้ายอันใดอยู่ควีนเมยกำลังเตรียมการบุกยึดพื้นที่ที่เป็นของท่านข้าจะแสดงภาพให้ท่านเห็นเอง ก้มลงหมอบกราบกลางหว่างขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะกลับมาอยู่กับดิฉันนะคะ CRboss Stark กับเกม Overwatch ค่ะเปิดตัวไปด้วยกระจกวิเศษเก๋ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกก่อนนะคะการต่อสู้ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ของควีนเมยค่ะคุณผู้ชมซึ่งถ่ายทอดผ่านทางกระจกวิเศษของแม่สิริโสภาค่ะน้ำแข็งวิเศษเอ๋ยจงปกป้องข้าและทหารของข้าให้พร้อมรบปราบกบฏอีสิริโสภาให้ได้มาค่ะทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้ควีนเมยนะคะ <laughs> ควีนเมยบ้าไปแล้วคุยกับน้ำแข็งวิเศษคุณผู้ชมไปเลยจ้าไม่รู้จะแหกหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมแต่เราต้องแสดงศักยภาพให้เลิศที่สุดค่ะต้องทำให้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วสิริโสภาคือกบฏตัวจริงค่ะพวกเราคือผู้ดีนะคะคุณผู้ชมเราเป็นคนดีค่ะเลิศมากเลิศมากระวังระวังระวังกั้นไว้ก่อนเอออย่างนั้นแหละอีริปเปอร์มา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 อีริปเปอร์อุ้ยนี้เป็นไงล่ะคะเราเกือบแหกนะคุณผู้ชมแต่เราแช่แข็งตัวเองแป๊บค่ะสวยอยู่สวยอยู่ยังไม่ตายนะคะยังสวยอยู่ยังสวยอยู่อุ้ยกั้นตรงนี้ค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอีริปเปอร์ตายแล้วอีริปเปอร์ตายแล้วมั่วเบาๆนะคุณผู้ชมค่ะไปค่ะไปค่ะลูซิโอแหกแหกแหกอุ้ยตายแล้วตายแล้วอีดีว่าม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 าอีดีว่าแน่จริงอย่าหลบสิยะอีหอย โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะนางหลบกันไปแล้วนะคะถือว่าเปิดตัวมาทีมควีนเมยเลิศอยู่อุ้ยระวังตรงอื่นด้วยนะระวังตรงอื่นด้วยเผื่อนางเข้ามาค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะอีแม็กครีก็ร้ายอยู่นะคุณผู้ชมนางยิงแม่นมากไปค่ะไปค่ะอุ้ยแต่แล้วกันตรงนี้แป๊บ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 ไปค่ะผู้ที่เจ้ามาผู้ที่เจ้ามาเออไปก่อนไปก่อนไปก่อนสวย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 เลิศค่ะคุณผู้ชมค่ะควีนเมยนะคะแสดงอำนาจอิทธิฤทธิ์สุดฤทธิ์สุดเดชนะคะมีความเลิศเบาๆจริงคุณผู้ชม <laughs> แห่กันไปหมดนะคะเจอผู้ที่เจ้าเข้าไปไงอู้ตายแล้ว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 ระวังค่ะระวังค่ะแช่แข็งตัวเองแป๊บหนึ่งเป็นเจ้าหญิงเอลซ่าสวยๆดีมากค่ะดีมากค่ะกั้นตรงนั้นไว้ <laughs> อุ้ยเนิร์ฟดิสค่ะคุณผู้ชมหลบได้อยู่หลบได้อยู่ระวังค่ะระวังอีเกนจิด้วยไงร้ายไปค่ะไปค่ะหนีแช่แข็งตัวเองแป๊บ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 อุ้ยตายแล้วกลัวไฮนูนอ่ะคุณผู้ชมอุ้ยเกือบอีบ้าไปค่ะไปค่ะหนีอีดีว่ามามามาอยู่ไหนเราก็ไม่รู้ งงนะคะคุณผู้ชมแล้วก็โดนริปเปอร์ฆ่าไปแบบ น่าเกลียดมากอีริปเปอร์ <laughs> มันเอาจังหวะที่ควีนเมยกำลังงงๆนะคะฆ่าดิฉันค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเรารีบไป แต่ประเด็นคือกบฏสิริโสภานางยึดคืนนะคะคุณผู้ชมแต่เราคิดว่าเรามีความสามารถยึดกลับแน่นอนจ้า โอเคอยู่โอเคอยู่อุ้ยระวังระวังอีแม็กครีตายไปซะสมน้ำหน้านะคะ แช่แข็งแป๊บแช่แข็งแป๊บแป๊บเดียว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 ค่ะ อู้ตายแล้วคุณผู้ชม <laughs> อีเกนจิลายมาก แช่แข็งอีริปเปอร์เอ้าแช่แข็งอีเกนจิด้วยงงค่ะไม่รู้จะแค่แช่แข็งใครนะคะตอนนี้ แช่มั่วมากแช่มั่วมาก แป๊บหนึ่งค่ะนี่เพิ่มพลังแป๊บเพิ่มพลังแป๊บเดี๋ยวไปปู้จี้เจ้าแน่นอนค่ะจังหวะนี้ต้องปู้จี้เจ้าแล้วปู้จี้เจ้าแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ ไปเลยไปเลย หูยตายแล้วตายแล้วคุณผู้ชมอี Lucio ด้วยเอาให้อยู่หมัดก่อนเอาให้อยู่หมัดก่อน อุ้ยตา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 ยแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ไปค่ะควีนเมอร์อย่ายอมแพ้ลูกควีนเราเป็นถึงควีนนะคะจะให้อีพวกกบฏตัวจริงมาทำร้ายเราไม่ได้เด็ดขาดไปค่ะอีเกนจิสมน้ำหน้านะคะเจอน้ำแข็งเอลซ่าเข้าไปเป็นไงระยะหล่อนอีริปเปอร์ค่ะระวังด้วยคุณผู้ชม ไปค่ะไปค่ะโอ้ตายแล้วตายแล้วปูดี้เจ้าไปก่อนแช่แข็งตัวเองแป๊บแป๊บแป๊บกั้นตรงนี้กั้นตรงนี้เอออย่างนั้นแหละสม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  โอเคอยู่ค่ะสวยอยู่สวยอยู่น้ำแข็งเรากัน nerf ดิสนะคะอุ้ยตายแล้วตายแล้วระวังแช่แข็ง <laughs> จังหวะที่เราหลบแม็กครีเมื่อกี้อะคุณผู้ชมเราก็ไม่ได้ดูไงว่าริปเปอร์ <laughs> เราไม่ได้ดูว่าริปเปอร์อยู่อีหอยโดนยิงตายแบบน่าเกลียดอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม โอ้ยขำกับตัวเองนะคะเออ ตายละแต่ว่านาง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ประเด็นคือเรายึดคืนมาได้แล้วตอนนี้ต้องเอาให้อยู่ค่ะเอาให้อยู่เอาให้อยู่ เอาให้อยู่ไปค่ะดีมากตายซะอีดีว่าสมน้ำหน้าเจ้าหญิงตัวปลอม <laughs> มาเลยจ้า เฮ้ยควีนเมยเลิศอยู่นะคุณผู้ชมอับแปะสเปรย์นะคะนิดนึงนิดนึงแสดงความยิ่งใหญ่นะคะ <laughs> อีริปเปอร์ <laughs> ร่างกระเด็นแหกมากค่ะเมื่อกี้เออเอาสิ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  เอาสิ อุ้ยอีเกนจิอีกแล้วคุณผู้ชมประเด็นคือกลัวเกนจิมากเลยเนี่ย ระวังค่ะระวังค่ะกั้นไปก่อนกั้นไปก่อน อีโตเยอร์แหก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  แหกมากแหกมากแหกมากเอออุ้ย nerf ดิสค่ะคุณผู้ชมกั้นกั้นกั้นไม่ได้ อุ้ยนึกว่าจะกั้นอยู่นะคะกั้นไม่ได้ค่ะมันมาไม่ทันมีความ cooldown ค่ะ ตายแล้วคุณผู้ชมดิฉันก็ไม่ดูตาม้าตาเรือนะคะว่าแบบมัน cooldown อยู่ แหกแบบแต่ละอย่าง อุ้ยรอบแรกนะคะ ยึดได้ค่ะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อตอนแรกนึกว่าแหกไปแล้ว เป็นไงล่ะคะ อิทธิฤทธิ์ควีนเมยควีนเมย comeback ค่ะ ควีนเมยค่ะ พร้อมลุยต่อนะคะ เอาให้ชนะค่ะ และลี่จัง tower จะเป็นของเราไม่ใช่ของอีกบฏสิริโสภาอีกต่อไปนะคะ ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ พร้อมลุยมากคุณผู้ชม มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า กั้นตรงนั้นไปก่อน <laughs> โอเคค่ะ คุณผู้ชมอีเกนจิอ่ะร้ายร้ายร้ายเราต้องเอาให้อยู่หมัดนะเกนจิอ่ะคุณผู้ชมค่ะ ตายไปแล้วค่ะ เจอเราเข้าไปอีพวกนี้ อ่ะอีริปเปอร์อีริปเปอร์เอาให้แข็งเอาให้แข็ง ตายละตายละตายละ ไปค่ะไปค่ะ กั้นตรงนี้ไว้กั้นตรงนี้ไว้ เอออีริปเปอร์มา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 ตาย อี <laughs> อีดีว่าขึ้นไป ขึ้นไปทำอะไรข้างบนคะขึ้นไปทำอะไรข้างบนคะอุ้ยเกนจิคุณผู้ชมดูดิลายมาก แต่ยอมรับค่ะเกนจิทีมนางเล่นดีมากๆคุณผู้ชม เราแหกแบบตายละ มาค่ะเกนจิเกนจิเกนจิจ๋าเกนจิจ๋าเอาตก <laughs> อีเกนจิตกไปแล้วคุณผู้ชม โอ้ยบางทีก็ขำไม่ไหวแล้วอีพวกนี้ ตาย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 เอออย่างนั้นแหละมามาอีสิริโสภามาค่ะ อีตัวปลอมอีตัวปลอมสิริโสภามีแค่ฉันคนเดียวนะคะ <laughs> ไม่รู้ตอนนี้เราเป็นพวกไหนกันแน่คุณผู้ชมค่ะเริ่มมึนกับตัวเองค่ะ ดีค่ะควีนเมยค่ะ ยึดคืน ยึดคืน ยึดคืนนะคะ ดีค่ะเลิศงามนะคะ งามเลิศ <laughs> พูดมั่วไปหมดแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ ดีค่ะ กั้นตรงนั้นไปเลย กั้นตรงนั้นไปเลย ระวังด้วยนะคะ อีเจ้าหญิงดีว่าตัวปลอมมาค่ะ ระวังค่ะ ยิงไปยิงไป สวยสวยสวย เราเตรียมพร้อมนะคะ คุณผู้ชม ปู้จี้เจ้าก็มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมใช้สวยๆเนาะ ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน เลิศค่ะ <laughs> ทีมนางไม่รู้อยู่ไหนกันหมดแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ ระวังนางเข้ามาข้างหลังด้วยนะประเด็นน่ะโอ ไปค่ะไปค่ะอ่ะกั้นตรงนั้นก่อน อุ้ยตายแล้วตายแล้วงงค่ะงงค่ะอ่ะลิงค่ะฮาลัมเบจะตายแล้วตายไปแล้วค่ะคุณผู้ชม อีลูซิโอทำไมคะหล่อนทำไมคะ หนีปู้จี้เจ้าไปค่ะจังหวะนี้ไม่ได้แล้วคุณผู้ชมต้องปู้จี้เจ้าก่อน อุ้ยเกนจิเกนจิหนีแหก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 ไปแล้วจ้าแหกไปแล้วจ้า อุ้ยตายแล้วเนิร์ฟดิสค่ะคุณผู้ชมเราอยู่ตรงนี้ปลอดภัยเลิศเลิศเลิศสวยสวยสวยแหมอีริปเปอร์แน่จริงแกอย่าหายตัวสิจ้าอย่าหายตัวสิจ้าหนีอุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมนางไอ้นี่ตะก่อนลายมาก อุ้ยตายแล้วต้องกันค่ะคุณผู้ชมแม้เราแหก นางลายนะคะโอ้ตายแล้วย้ายฝั่งเหรอ <laughs> โอ้ยตายสนุกสนานนะคะอีพวกนี้คุณผู้ชมฮามากบางทีขำแบบไม่ไหวแล้วอ่ะแมตช์นี้คุณผู้ชม <laughs> ขำจริงๆค่ะดิฉันแบบไม่ไหวแล้วจะเป็นลม กั้นไปค่ะกั้นไปกั้นไป น่าจะชนะอยู่มั้งคุณผู้ชมถ้าเราคุมอยู่ก็เลิศค่ะประเด็นตอนนี้ต้องเอาให้อยู่ควีนเมยแสดงศักดาไปเลยเธอว่าเราคือควีนตัวจริง อ่ะใส่ไปค่ะใส่ไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะระวังด้วยระวังด้วย ระวังด้วยระวังด้วยสวยสวยสวยแช่แข็งไปสวยมากสวยมากคุณผู้ชม อุ้ยระวังข้างในค่ะ หนีระวังข้างในข้างในมาข้างในมามั่วมากมั่วมากกั้นไว้กั้นไว้อย่าให้มันไปอย่าให้มันไปดีค่ะผู้ที่เจ้ามาอีกเราแช่แข็งแป๊บนะคะโอเคค่ะไม่ต้องแช่แล้วค่ะจังหวะนี้ออกไปสู้กับกบฏเกนจิ อุ้ยระวังระวัง อุ้ยระวังค่ะคุณผู้ชมมันจะตายแล้วโอเคค่ะสวยมากสวยมากเกนจิตาย <laughs> โอ้คุณผู้ชมค่ะมันมากไม่ไหวนะคะควีนเมยประกาศศักดาสวยๆอุ้ยตายโดนยิง <laughs> ได้ตอนจบค่ะแต่เอาเป็นว่าเราชนะแบบเลิศมากคุณผู้ชมเออเป็นไงล่ะคะควีนเมยนะคะ ตายแล้วถือว่าเลิศนะคะคุณผู้ชมนานๆจะเล่นอีควีนเมยแล้วฆ่าได้เยอะขนาดนี้ พลทหารทุกคนจงฟังคำสั่งจากฉันควีนเมยนุมบาดีทุกคนรู้ดีว่าเป็นเส้นทางสุดอันตรายเพราะแม้กระทั่งเจ้าหญิงดีว่าก็ไม่สามารถผ่านไปได้ดังนั้นเราต้องคุมเอาไว้ให้ดีอย่าให้พวกศัตรูยึดได้เด็ดขาดประกาศให้สิริโสภารู้ว่าเราคือตัวจริงเสียงจริงค่ะ ควีนเมยพร้อมรบค่ะทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อ่ะเรารีบไปวางน้ำแข็งเอลซ่า <laughs> กั้นมันไว้ก่อนค่ะสมน้ำหน้านะคะวางน้ำแข็งดักไปค่ะอุ้ยตายแล้ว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 ตกใจ <laughs> ตายไปแล้วค่ะคุณผู้ชม นี้เป็นไงล่ะคะเจออิทธิฤทธิ์ของน้ำแข็งไป สมน้ำหน้านะคะอีพวกนี้กั้นตรงนั้นไปค่ะดีค่ะดีค่ะระวังระวังด้วยระวังด้วยเผื่อนางออกมาทางนี้คุณผู้ชม มาค่ะควีนเมยค่ะแสดงให้อีพวกกบฏตัวจริงเห็นค่ะ ระวังด้วยระวังด้วยตรงนี้มีหรือเปล่าอุ้ยตายแล้วกั้นตรงนั้นเลยเออ <laughs> อีแม็กคลีไปไม่ได้สมน้ำหน้าคุณผู้ชมอันนี้คือความน่ากลัวของควีนเมยนะเวลานางกั้นแบบนี้ค่ะแล้วศัตรูหนีไม่ได้ไง เลิศมากเลิศมากผู้ที่เจ้าก็มาแล้วนะคะเตรียมตัวใช้ค่ะ เรายิงดักไปก่อนนะคะ ตอนนี้ถือว่าเรายังสวยงามค่ะยังไม่แหกเท่าไหร่คุณผู้ชม แต่พูดมากก็ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวแหกขึ้นมาแล้วหน้าแตกนะคะอุ้ยตายตรงนั้นลงไปนอนกันหมดเลยอ่ะ อ่ะกั้นตรงนั้นค่ะอุ้ยตายตายตายขอโทษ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  หนีเป็นไงล่ะคะไฮนูนอะไรระยะหลอด ไปค่ะไปค่ะ ผู้ที่เจ้าตรงนั้นแหละเออติดกับดักอีแม็กคลีสมน้ำหน้าอุ้ยตายแล้วตายแล้วไฮนูนกั้นก่อนอุ้ยเกือบคุณผู้ชม อุ้ยสวยมากค่ะเรากั้นทันนะคะอีบ้าไม่งั้นเมื่อกี้แหกเลยนะ <laughs> ควีนเมยค่ะ บ้าดีเดือดมากบางที อ่ะระวังค่ะ ระวังค่ะ เรากลับมาก่อน เรากลับมาก่อนคุณผู้ชม เผื่อนางบุกมาทางนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดักแถวนี้นะคะ ลองดูค่ะ อุ้ยตายแล้ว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  อุ้ย stun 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 ค่ะ หนีไปค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ตูเอยมาก สวยมาก <laughs> เป็นไงล่ะคะ อีแม็กครีเล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับใครไม่เล่น ถือว่าเราลดอยู่นะคุณผู้ชมค่ะ ยังอยู่ดีนะคะ ตอนนี้ ไปค่ะ นางเริ่มมากันอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม เมื่อกี้นางแหกกันยกทีมเลยมั้งคะสงสัย กั้นตรงนั้นไว้ค่ะหนียิงไปค่ะ ยิงไปค่ะ สวยสวยสวย ไปค่ะ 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 <laughs> ตายแล้วคุณผู้ชมมั่วมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง ชุบชีวิตก่อน ไม่ใช่ชุบชีวิตค่ะ เพิ่มพลัง เพิ่มพลังพูดผิด ไปค่ะ ไปค่ะ ดีอยู่ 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 กั้นไว้นะคะ ควีนเมยค่ะ ให้มันเห็นว่าเส้นทางนุมบาดีนี้โหดจริงค่ะ ไม่ใช่ของเล่นๆนะคะ ที่ใครจะคิดว่าผ่านก็ผ่านได้ อุ้ยตายแล้วตายแล้ว รู้สึกว่าทีมนางเล่นแม็กครีเยอะนะคุณผู้ชม เป็นลูกคาวบอยหรือไงคะอีลอน อุ้ยหอยค่ะ หอยค่ะ สวยสวยสวยยิงเกือบตาย <laughs> หมายถึงว่าเราเนี่ยค่ะ เกือบตายคุณผู้ชม ระวังค่ะ มีกั้นตรงนี้ไปก่อน อุ้ยตาย ไม่รู้เป็นยังไงนะคะ ตอนนี้กลัวนางบุกเข้าข้างหลังอ่ะคุณผู้ชม น่าจะโอเคอยู่มั้ง อ่ะยิงไปก่อนค่ะ อุ้ยระวังค่ะ ระวังค่ะ เห็นไหมเห็นไหม นางมาข้างหลังคุณผู้ชม โอเคอะค่ะ โอเคค่ะ เรากั้นตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง กั้นไว้ตรงนั้น เออ โอเค เผื่อนางมาข้างหลังนะคะ ต้องดูด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คิดว่าน่าจะได้อยู่ ได้อยู่ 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 ตายไปแล้ว ตายไปแล้ว สวยมาก สวยมาก คุณผู้ชม กั้นไว้ค่ะ นี้ อีบ้า อีแม็กครีบ้า สิริโสภาคิดอะไรอยู่คะ ถึงส่งแม็กครีมาเยอะขนาดนี้ เออ อุ้ยนางไฮนูนด้วยนะ ระวังค่ะ ระวังค่ะ นี้อีบ้า อุ้ยไฮนูนค่ะ อีหอยเกือบตายคุณผู้ชมแหกมาก กั้นค่ะ <laughs> กั้นไม่ทันด้วยนะ แหกไปแบบควีนเมยขา อะไรคือการที่แบบแหกต่อหน้าประชาชนมาก ดิฉันคิดว่าอีสิริโสภาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นางต้องมีแผนแน่เลย เพราะว่านางส่งแม็กซีมาหมดเลยนะคะ ไม่เข้าใจแผนของนางเหมือนกันค่ะ ตายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ น่าแปลกมากจริงๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ทำไมนางถึงส่งแม็กครีมา โอ้ มีแต่แม็กครีนะคะ อีสิริโสภาเธอเล่นอะไรอยู่เนี่ย ไปค่ะ สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าอีแม็กครีนะคะ ตายแล้วเป็นแค่กบฏลิอาจเหิมเกริมอีพวกนี้คุณผู้ชมค่ะ ต้องกำจัดให้อยู่หมัด มาจ้า อุ้ยเยอะมากเลยคุณผู้ชมนางเกิดตรงนั้นนะคะ <laughs> มากันเต็มเลยอีแมคครีนะคะ ไม่รู้สิริโสภาคิดอะไรอยู่นะคุณผู้ชมถึงส่งแมคครีมาเป็นกองทัพแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ว่านางมีแผนอะไร แต่แผนนางน่าจะร้ายกาจอยู่ ตายแล้วโดนแบบอีนี่อะไฮนูนเต็มๆเลยจ้า ทหารทุกคนต้องสู้นะคะ ประกาศศักดาไปเลยค่ะว่าเส้นทางนุมบานีมันยากแก่การเข้ามานะคะ ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะผ่านเข้ามาได้ อุ๊ยโอเคค่ะ กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน ดีค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ผู้ที่เจ้าเตรียมพร้อมด้วยนะคะ ยิงไปก่อนเลยค่ะ ไม่รู้จะแหกไหมคุณผู้ชมกลัวแหกเบาๆค่ะ โอเค กันก่อนกันก่อนกันก่อน โอเคค่ะ แช่แข็งมันแช่แข็งมัน อุ๊ยสตันมากอีหอย สมค่ะ สมนะคะ สมนะคะ กองทัพแม็กครีเอ๋ยตายไปให้หมดอีพวกนี้คุณผู้ชมค่ะลายมากลายมาก ต้องเอาให้อยู่หมัด ต้องเอาให้อยู่หมัด โอเคอยู่ อุ้ยโดนอัดเข้าเบ้าหน้านะคะ ชนะไหม <laughs> เป็นไงล่ะคะ เห็นหรือยังว่าเส้นทางนุมบานีอ่ะไม่มีใครผ่านมาได้สมน้ำหน้านะคะ บอกอีสิริโสภาด้วยว่าคิดผิดแล้วค่ะที่มาต่อกรกับควีนเมยอย่างฉัน ทุกคนค่ะจริงๆเมยเองก็ไม่อยากจะพูดมากหรอกนะคะ แต่ปราสาทนี้มันเป็นของเมยตั้งแต่แรกค่ะ มันไม่ใช่ของสิริโสภาเลยค่ะ ว่าแต่เมยกับสิริโสภาเป็นศัตรูกันใช่ไหมคะ แล้วทำไมมันมาอยู่ทีมเดียวกันคะอีหอย <laughs> โอ๊ยตายแล้วบางทีจะมโนนะคะ เนื้อเรื่องก็ขัดกันเองมากค่ะคุณผู้ชม นั้นเราคิดว่าอันนี้เป็นสิริโสภาที่เป็นตัวดีสำหรับทีมเมยนะคะ ทีมสิริโสภาตัวปลอมคือกบฏที่แท้จริงค่ะทุกคนค่ะ เมยไม่ยอมนะคะ เมยสู้ตายค่ะนี่ กั้นน้ำแข็งเอลซ่าน้ำแข็งวิเศษไปก่อนเลยค่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้วคุณผู้ชมมีความมึนเบาๆนะคะ อุ้ยระวังค่ะระวังค่ะนั่นไงนั่นไงอีโรทฮอกนะคะ อีนี่ อีลูกช่างไอ้นี่นะคะ ลูกช่างดึงค่ะคุณผู้ชม นี่กันไปก่อนกันไปก่อนอีหอย ไปค่ะไปค่ะไปค่ะอุ้ยระวัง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 อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วนางเห็นนางเห็นนางร้ายนางร้ายคุณผู้ชม ไปค่ะไปค่ะไปค่ะอุ้ยตายแหกแหก นี่เอ้ยเราช่วยเพื่อนได้นะคะเลิศมากคุณผู้ชม สวยอยู่สวยอยู่ มันดึงไปพอดีนะคะ เราก็เลยกั้นซะเลย อีหอยเอ๋ยนี่แน่นี่แน่ อีพวกหอยทั้งหลาย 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 หอยเสียบจ้า <laughs> ควีนเมยทำอะไรคะควีนค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะนี่ อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมกลัวกลัวกลัวนางอยู่กันเยอะมากเลยค่ะ อัดกันตรงนั้นนะคะอ่ะเราใส่ไปเราใส่ไปก่อนไม่ต้องกลัวลูก <laughs> ตกลงจะกลัวหรือไม่กลัวก็ไม่รู้นะคะ คุณผู้ชมค่ะเริ่มเมาเบาๆอุ้ยตายแล้วกันก่อนค่ะ เกือบแหกนะคะ อีฮันโซลายมากลายมาก ดีค่ะ ดีค่ะ ไปค่ะไปค่ะอุ้ยตายแล้วตรงนี้อยู่หรือเปล่าเหมือนอยู่นะคะว้ายนั่นไงนั่นไงตกใจตกใจ นี่เหมือนอยู่เหมือนนางอยู่เหมือนนางอยู่หนีอีเมยตัวปลอมอุ้ยกันก่อนค่ะ คุณผู้ชมเกือบแหกนะคะดิฉัน หนีอีบ้าผู้ที่เจ้าตายก็ตายค่ะ มันตายแล้วก็ตาย โอ้ยคุณผู้ชมมั่วมากมั่วมากโอเคค่ะสวยนะคะเรานึกว่าเราจะตายนะเนี่ยคุณผู้ชมปรากฏว่ารอดซะงั้นค่ะมีความเลิศเบาๆอยู่อุ้ยตายจะตายกันไปอย่างนั้นแหละดีค่ะดีค่ะดีค่ะอีโรสฮอกนะคะ กันก่อนค่ะ <laughs> แช่แข็งตัวเองแป๊บหนึ่งอุ้ยกลัวคุณผู้ชมกันค่ะสวยๆเลิศมากเลิศมากเลิศมาก โอ้ยแหกแหกแหกค่ะอุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมมาถึงก็คืออีลุงตุงนางสุดฤทธิ์เลยนะคะแต่ตลกตอนอยู่ในซอกอ่ะเรานึกว่าเราจะตายนะคุณผู้ชมปรากฏว่าอีนี่ปู้จี้เจ๋าค่ะ <laughs> เอาชีวิตรอดได้แบบสวยๆเออเอาซีมาเจอควีนเมยของจริงนะคะอีพวกกบฏของสิริโสภาสู้ไม่ได้แน่นอนค่ะเราเลิศกว่าอยู่แล้ว ยิงไปเลยค่ะเมยค่ะสวยมากเลยเจ้าหญิงค่ะไม่ไม่ใช่เจ้าหญิงค่ะ <laughs> ควีนเมยค่ะสับสนแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมหลายตัวละครเกิน นี่กั้นไว้ค่ะกั้นไว้กั้นไว้กั้นไว้โอเค อุ้ยระวังระวังระวังตายแล้วลายมากลายมาก นี่ยิงไปจ้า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  อีโรสฮอกนะคะคุณผู้ชมนางมาตรงนี้แล้วค่ะนี่ระวังระวังระวัง อ่ะแช่แข็งแช่แข็งเอลซ่า let it go let it go นะคะ สวยมากสวยมากสวยมาก โอเคค่ะอุ้ยคุณผู้ชมค่ะมันจังเลยอ่ะ ดีค่ะดีค่ะโอ้ยระวังระวังไปค่ะผู้ที่เจ๋าก่อนผู้ที่เจ๋านี้สวยไม่รู้ใครติดกับดักนะคะอีหอยสมน้ำหน้าโดนไปหมดโดนไปหมดโดนไปหมด ควีนเมยนะคะแสดงอำนาจเลิศมากคุณผู้ชมไม่มีใครสู้ควีนเมยได้นะคะตอนนี้นาทีนี้เป็นของควีนจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยๆใสๆอุ้ยระวังระวังระวัง ระวังนะคะทุกคนค่ะนี่กั้นไปก่อนกั้นไปก่อนเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอุ้ยอุ้ยตายแล้วอีรถฮอกอีรถฮอกอุ้ยตายแล้วตายแล้วลายมากคุณผู้ชมนี้เรามีที่กันส่วนตัวนะคะ ไปค่ะไปค่ะอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนละ น่าจะเข้ามาข้างใน หนีนอนหลับนอนหลับนอนหลับ อุ้ยตายแล้วระวังอีเกนจิด้วยไงคุณผู้ชมอ้ายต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 าย เกือบแหกค่ะมังกรทะลุหลังอีหอยมองไม่เห็นเมื่อกี้ ไปค่ะรถฮอกตายค่ะตายค่ะอุ้ยตายแล้วตายแล้วตกใจ <laughs> งงไปหมดคุณผู้ชมตัวละครตอนนี้นะคะ ควีนเมยทำหน้าที่ได้ดีจริงๆเลยยิงไปค่ะควีนเมยค่ะ สวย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 อุ้ยคุณผู้ชม <laughs> โดนสอยตายไม่รู้ตัวนะคะแต่ถือว่าควีนเมยยืนเกมได้ค่อนข้างนานค่ะเลิศอยู่เลิศอยู่ เออมีดีเหมือนกันนะคะ รีบมาเลยค่ะอุ้ยตาย teleport ไม่มีนะคะเฮ้ยนางจะยึดได้ไหมอะ ตายแล้วสถานการณ์คับขันค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ามันนะคะเราเปิดตัวมาสวยๆอยู่นะ อุ้ยตายแล้วได้แน่เลยคุณผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว นางน่าจะได้อะค่ะแป๊บหนึ่งนะคะได้แล้วค่ะอีหอยมาค่ะทุกคนค่ะสู้ต่อนะคะอีพวกกบฏนะคะยึดรถไปได้แล้วค่ะ ระวังด้วยระวังด้วยเธอ อ่ะกั้นก่อนกั้นก่อนเออ <laughs> งงนะคะตอนนี้ ตายละ มาจ้ามาจ้า นี้นี้อุ้ยตายแล้วตายแล้วแช่แข็งสวย Let it go เจ้าหญิงเอลซ่าเบาๆนะคะ หักกันไปค่ะกันไปกันไปอย่างนั้นแหละเธอ อีรถฮอกนะคะ ตายตาย อีนี่ก็อีลูกช่างดันนะคะ ดันเข้ามาจังเลยคุณผู้ชมค่ะ เกนจิจ้า อุ้ยอยากแช่แข็งเกนจิอ่ะ เกนจิสุดหล่อ กันไปค่ะ นี่อุ้ยตายแล้วคุณผู้ชม มังกรผ่าหลังมากดีนะ ดิฉันแช่แข็งตัวเองทันน่ะโอ้ กบฏของสิริโสภาไม่ได้ธรรมดาจริงๆค่ะคุณผู้ชมมีความร้ายกาจอยู่อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วนี่อีโรสฮอกอีโรสฮอกอีโรสฮอกแช่แข็งแช่แข็งตายค่ะสวยมากสวยมากตายไปก่อนตายไปก่อน <laughs> มึนนะคะตอนนี้แต่นางเก่งอ่ะคุณผู้ชมค่ะนางแบบดันเข้ามาลดมาก ระวังนะคะอีพวกฮันโซอะไรของนางก็แม่นอยู่นะเออเอาสิทีมสิริโสภานางฟอร์มทีมมาดีค่ะแต่ทีมเราเลิศกว่า <laughs> มีการอวยทีมตัวเองเบาๆนะคะ อุ้ยระวังค่ะระวังค่ะนี่อีบ้าอีบ้าอีพวกบ้าทั้งหลายเป็นยัตต้าจ้าตายไปจ้าตายไปจ้า หนีอีรถฮอกตายซะอีรถฮอกตายสวยค่ะคุณผู้ชมค่ะ กันต่อไปลูกปราสาทเป็นของเราปราสาทเป็นของเราไม่ใช่ของอีสิริโสภาอย่าให้มันเข้าใจผิดมันเป็นของเรา โอเคค่ะโอเคค่ะระวังนะคะอี junkrat มาแล้วอี junkrat มาแล้วหนี อุ้ยตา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 ย <laughs> เป็นยัตต้ากระโดดไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ไปค่ะไปค่ะ โอเคค่ะโอเค อุ้ยตายน้ำแข็งจะหมดน้ำแข็งจะหมดน้ำแข็งจะหมด ตายแล้วคุณผู้ชมค่ะสถานการณ์เมามันนะคะตอนนี้คือไม่รู้จริงๆค่ะว่าจะเป็นยังไงต้องรอเลยค่ะ <laughs> แหกชนะไหมชนะค่ะไม่อยากจะบอกนะคะปราสาทมันเป็นของฉันตั้งแต่แรกแล้วมันไม่ใช่ของอีสิริโสภาค่ะจำใส่กะโหลกเอาไว้นะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกด Like Share และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะกำลังใจสำคัญมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ